เฮาเห็นหลายๆเคสการเลเซอร์มันเฮ็ดให้ฝ้ามันหนาขึ้นกว่าเก่า ช่วงแรกๆมันอาจจะดี แต่ว่าเริ่ม
อืม
หก เดือนหรือปีหนึ่งขึ้นไปแล้วมันจะเริ่มหนาขึ้น
คุณกาเป็นฝ้ามาห้าปี
เจ้า
จ้ะตอนแรก
ที่เห็นชัดเจนคือ ห้า ปี ตอนนั้นมันเหมือนมันเป็นกะ แล้วมันก็ขยายลามออกมาแล้วเหมือนมันออกมันออกลูก
มันออกลูก
<laughs> มันมีเม็ดเล็กๆเล็กๆเต็มครีมบำรุงหรือว่าครีมกันแดดมันมันมันจะเริ่มบ่เอาบ่อยู่แล้วเพราะว่าอายุเฮาหลายขึ้น ก็เลยว่าตัดสินใจเริ่มมาเฮ็ดซะเฮาเห็นหลายๆเคสการเลเซอร์มันเฮ็ดให้ฝ้ามันหนาขึ้นกว่าเก่า ช่วงแรกๆมันอาจจะดี แต่ว่าเริ่ม
อืม
หก เดือนหรือปีหนึ่งขึ้นไปแล้วมันจะเริ่มหนาขึ้น ตอนแรกๆเห็นกับเจ้าอันมารีวิวเนาะโอเคดีเฮ็ดพิโก้ชัวร์บ่หรือเฮ็ดอีหยังต่างๆเนาะ
อืมอืม
ดีแต่ว่าหลังจากนั้นอีก หก เดือนมันออกมาเว้าเองว่าเวลาเราเฮ็ดไปแล้ว หก เดือน
อือฮึ
แล้วฝ้าเรากลับมาหลายกว่าเก่าแล้วแล้วก็มารีวิวด้วยความจริงใจว่ามันหลายขึ้นกว่าเก่า
อ๋อ
ก็เลยเห็นแล้วแบบเออเฮาก็ฮู้แล้วก็เลยมาศึกษาหลายๆ
อ๋อ
จากหลายๆเคสในหลายๆคลินิก โดยเฉพาะแม่นคลินิกหมอแนทนี่จะจะจะค่อนข้างมีตัวอย่างเยอะ
ใช่
จากการเลเซอร์
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดอยู่นี่เฮาเห็นว่าคลินิกหมอแนทนี่ถือว่าเป็นคลินิกที่ได้มาตรฐานแล้วก็ดีที่สุด เพราะว่ารักษาฝ้าของเพิ่นแม่นแตกต่างจากบ่อนอื่น คือเพิ่นจะบ่ใช้ความร้อน เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ต้องการให้ตัวเองดีขึ้นอาจจะบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามั่นใจเพิ่มขึ้นนะ